ยืดค่ะ เอาใหม่เต็มขั้นตอน พุ่งหันไปทางนู้นเดี๋ยวพุ่งมา โอเค หันมาหลังมือ ปากและจมูกค่ะอย่าตึงจมูกอย่างเดียว โอเค กี้ กี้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 
โอเค
ทำไมล่ะ
ไม่อะไรมึน เออ
สามสี่ กี้กี้กี้ กี้ เอามั่นใจออกมาสิครับปกติเลย
ค่ะค่ะ
สองรอบ กี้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  one two three four กี้กี้กี้
กี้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 
ต่อกี้
กี้
กี้ one two three กี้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 
กี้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 
ลองมีแรงมากกว่านี้นิดนึง
นะ
แต่ว่าไม่ได้แบบตะโกน
กี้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 
ดีค่ะ
กี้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 
เอา ดีค่ะ
กี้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 
ตรงนี้เริ่มเป็นไง
ฮะ
ตรงนี้เริ่มไม่ไหว
เออเริ่มงง
เริ่มปลิ้น
เออ
ถ้าเริ่มปลิ้นเรามาวอร์ม ให้เส้นเสียงมันแตะกันก่อนมันจะดีขึ้น
อิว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 
เราไม่ต้องอิ้ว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 ไม่ต้องดังขนาดนี้
อิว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 
โอเค เริ่มสเกลเดิม หายใจ
อิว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 
หายใจ
อิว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 
เราทำให้กระชับเลย
อิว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 
รอบเดียว
อิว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 
ดีขึ้น
อิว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 
เอ๊ะทำไมห้อยละ
เออไม่รู้กัน
นางม่วง แล้วสองรอบเหมือนเดิม แล้วก็แบบนี้ one two three
อิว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 
เอาใหม่ห้อย
อิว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 
เราต้องการแบบนี้
อิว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 
ดีค่ะ
อิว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 
อันนี้เอา เบอร์
เบอร์
เบอร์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 แตะกันนิดเดียวนะเบอร์เบอร์เบอร์
เบอร์
เบอร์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 เห็นไหมมันแตะนิดเดียวแล้วมันแตะแค่ตรงปลายเบอร์เบอร์เบอร์ เราจะไม่เอาเบอร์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 นี่มันมาจากอกแล้วเบอร์เอาเบอร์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 
เบอร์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 
ไป 3 4เบอร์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 ดี
เบอร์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 
เบอร์
เบอร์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 
เบอร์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 
เบอร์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 
เบอร์
เบอร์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 
ดี
เบอร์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 
ดี มีแรงพุชนิดนึง
เบอร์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 
พอยิ่งสูงมันจะเริ่มเหมือนจะปลิ้นแล้วแต่ว่าจริงๆนี่คือช่องที่วอร์มช่องนี้ให้แข็งแรง เป็นการที่วอร์มช่องนี้ไง ดีค่ะ
บะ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 
ดี
บะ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 
ลองกระชับด้วย
บะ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 
ลองช่วยนะ
บะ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 
ถึง ที่ถึงเธอสูงกว่านี้อีก เออโอเค ดีขึ้น นางไม่ค่อยมีแรงเลย
อะไร
นางง่วงแล้วนางกินน้ำนิดนึงสิเร็ว
เดี๋ยวนะอ๋อนี่น้ำฉันนะเอาเปล่า
ๆเอาค่ะ ควิกควิก
วิก
ไล่ลงเลย ควิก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 
วิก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 
ควิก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 เยี่ยม
วิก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 
เยี่ยมค่ะ
วิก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 วิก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 
ระวังนะเวลาเร็วแล้วก็พอเริ่มสูงอ่ะเธอจะเริ่มไม่โฟกัสโน้ตแรก
ใช่
อย่าร้องไปเรื่อย ควิกเอาให้ถึง
วิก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 
นึกถึง register นึกถึง bridge ว่ามันต้องกระโดดขึ้นไปหรือลงมาอย่างไร ว่าตัวไหนต้องลงตัวไหนต้องขึ้นตัวไหนต้องลงมาเช็คให้ นึกถึงรอยต่อของมัน
วิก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 
จะช้าลง
วิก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  วิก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 
เยี่ยม
วิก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 
เยี่ยมหายใจด้วย
วิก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  วิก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  วิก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 
เนี่ย
วิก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  วิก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  วิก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 
เออ
วิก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 วิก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 
สามสี่
วิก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 
ไล่ขึ้นไป
วิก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 เสียงสูง วิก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 
เยี่ยมมากโอเคไปเลย เลิก เอา แหวก แล้วเดี๋ยวมาวอร์มกดของเสียงให้มัน balance แหวก เอา เอาสเกลก่อน แหวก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  สามสี่ ตัวอย่าง แหวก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  แหวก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  แหวก แหวกแหวกแหวก
แหวกแหวก
จับสเกลไว้ได้นะ แหวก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 
แหวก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  แหวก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  แหวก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 
ใช่ มันจะหลอกหูเธอด้วย
เออใช่
ฉะนั้นเธอต้องฝึก ear training ด้วย
เออ
เวลาเจอโน้ตกระโดดจะได้ไม่เพี้ยน
เออ แหวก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 
ชัด
แหวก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 
เยี่ยม
แหวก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 
แหวกขอแหวกด้วยเออ
แหวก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  แหวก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 
เยี่ยมค่ะ
แหวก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 
ถูกแล้ว
แหวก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  แหวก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 
เยี่ยม
แหวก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  แหวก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 
เยี่ยม นี่เร็วขึ้น
แหวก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  แหวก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  แหวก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 
แหวก
แหวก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  แหวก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 
แหวก
แหวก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 
เออให้ถึง
แหวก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 แหวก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 
เออโอเค เดี ทำอย่างนี้ทำนี้ได้ยัง
ยัง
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 งั้นอ๋อ
เอ้ยแต่มีความรู้สึกว่าไอ้ที่ทำเมื่อกี้มันไม่เห็นมันไม่พุ่งไปข้างหน้าเลยอะมันอยู่แถวเนี้ยแถวเนี้ยมันไม่พุ่งอ่ะ
ก็ไม่ได้วอร์มให้พุ่งซะหน่อย
ไม่พุ่งนะโอเค
เออ
เออโอเค
ไม่ได้วอร์มให้พุ่ง
อ่าอ่าได้
เราวอร์มหนึ่งครั้งของการวอร์มเราจะวอร์มทุกรู
อืมอืมอืม
วอร์ม chest วอร์มปิดเดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยวอร์มให้ balance เส้น balance กล่องเสียงให้มันไม่ยก
โอเค
เพราะในการวอร์ม พวก twang หรือพวกอะไรเนี่ยพอทำสักพัก กล่องเสียงจะยก
อืม
ค่อนข้างล้าจริงๆเราก็ต้องมาวอร์มด้วยมอม
อืม
ด้วยบอมด้วยอะไรต่างๆให้กดลงมา
อืม
ต่อค่ะ เยี่ยมลึกๆ เออ ไหนพูดสิ
พูดว่า
นะ
พูดอะไร
เดี๋ยวนี้การพูดเปลี่ยนไปไหม
เปลี่ยนนะ
รู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็พยายามทำให้มันแบบ
ที่อ่านออกมาที่ตัวเองฟัง
อัดเหรอ
แล้วดูตัวเอง
ดูตัวเองดูไม่ออก
ออกสิวะ
ดูตัวเองดูไม่ออกเออจริงเนี่ยพูดจริงๆแต่ว่า
ไม่ถ้าเทียบกับวิดีโอเก่าๆของเธออะ
เทียบวิดีโอเก่าแต่อันนี้คือคนมีน้องที่อยู่อ่ะอีตั้มพูดมาเออโอเคดีขึ้นเยอะเลยจากวันแรกที่เจอกันอะไรประมาณเนี้ยเออ
เรื่องพูดนะ นี่พูดถึงเรื่องการใช้เสียงพูดนะ
เอาการใช้เสียงพูดเหรอการใช้เสียงพูดก็รู้สึกว่ามันก็เหนื่อยน้อยลงอ่ะแต่ทีเนี้ยเวลาถ้าสมมติถ้าเราพูดออกไปตามธรรมชาติใช่ป่ะเราก็จะแบบเหมือนกับเราใช้ energy เยอะอะแต่ตอนเนี้ยถ้าสมมติเราโฟกัสว่าเออเราพยายามทำ twang อะอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับว่าเราแค่พยายามพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ไม่ได้
เนี่ยวอร์มแป๊บเดียวมาเลย
เออ
ใสเป็นท่อเลยนะ เนี่ยวอร์มแป๊บเดียวมาเลยอ่ะ
เออ
มาอีกช่อง
โอเค
จำไว้ไม่ต้อง twang ไม่ต้องพูดดัง
อืม
การใช้ head มาช่วย head คือความใสถูกไหม
อืม
เราไล่กันให้ดูเป็นภาพนะ สูงไอทีสูงสุดคือ whistle
อ่ะ
whistle คือเสียงม้าลาย
อ่ะ
เกินไปไม่ รองลงมาคือ pure head
อืม
pure head ก็คือ พวก pure head คือไม่มีลม
อืม
ต่ำกับ pure head คือ falsetto
อืม
falsetto คือ เสียงหลบที่มีลมแทรกคือ
อืม
สมมติร้องจะบอกเธอจะบอกเธอว่ารักหมดไปทั้งหัวใจ นี่คือ falsetto
อืม
เป็นเสียงหลบที่อุ่น
อืม
นุ่ม แต่ไม่แข็งแรง บางคนทำได้เพราะต่อเนื่องยาวไม่เหนื่อย บางคนอย่างเช่นผม
เหนื่อย
เหนื่อยและปลิ้น
อ่า
เวลาทำนานๆ สมมติจะร้องเพลง จะบอกเธอว่ารัก เป็นไม่ได้ร้องเสียงเต็มอ่ะ สมมติจะร้องจะบอกเธอว่ารัก ของจริงเขาใช้เสียง
หลบอยู่ดีใช่
ของจริงเขาใช้เสียง mix
อ่า
ที่ มันอยู่สูงกว่า falsetto อ่ะเธอ
อืม
แต่ฉันใช้ falsetto ตลอดอ่ะ มันเลยปลิ้น
อืม
ฉะนั้นในการวอร์ม อิ้ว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  พวกนี้ พวกอิ้ว อะอะอะพวกที่แตะเส้นเสียงเล็กนิดนิดเนี่ย บ่อยๆเนี่ย มันจะทำให้เธอหาเสียง mix เจอ
อืม
เสียง mix ก็จะแบบบะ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  บะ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 อันนี้ยังเต็มอยู่บะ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  นี่คือเสียง mix
อืม
ไม่มีลมเลย แต่ถ้ามา
อืมใช่ไม่รู้
นี่คือ falsetto มันแตะกันแบบเส้นเสียงแม่งมี5 layer เธอ
อืม
สมมตินี่คือเส้นซ้ายขวา แล้วมีเนื้อตรงเนี้ยอีก5 layer
อืม
ถ้าเธอแตะไม่โดนแบบ layer 2 3 เธอก็จะไม่มีเสียง mix นึกออกไหมเหมือนแบบแตะแค่
อืม
layer เดียวก็จะกลายเป็น falsetto บ้า บ้า แต่เธอกดเส้นเสียงแรงเข้าไปนิดนึงบ้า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  มันก็จะกลายเป็นเสียง mix
อืม
งง
อืมนิดนึงงง
ให้เล่าให้ฟังว่าแผนภูมิเส้นเสียงมันเป็นไง
เออ
whistle
อ่าโซ
pure head
เคียวเฮด ฟอเซโต
โทษ mix ก่อน
อ่ามิกซ์อ่ะอยู่ ตรงกลางอ่า
mix tone ก็คือรวม chest และ head
อ่า
รวมกัน แล้วไม่มีลม
อืม
แล้วก็มามี falsetto
อืม
falsetto เสร็จก็ลงมา chest มา head เอ้ยมา chest ปกติ
โอเค
นี่แหละ
อ่า
เวลาคนพูดจะได้รู้เรื่อง จุดประสงค์คือ ถ้าเธอไม่มี ถ้าเธอมี mix ที่ไม่แข็งแรง เธอก็ต้องมานั่ง warm เอง อิ้ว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  อะไรอย่างเงี้ยวอร์มพวกเนี้ยเยอะๆ แล้วตอนเนี้ยเรียนไปทั้งหมดเนี่ย มีรู้สึกว่าอันไหนที่ยังแบบว่าปลดล็อกไม่ได้บ้างสำหรับตัวเธอ
จากซีดีที่ให้ฟังนะ ไอ้ตรง crescendo กับ decrescendo ทำไม่ได้เลย เออทำไม่ได้เลย นั่นแหละ เออ ไม่รู้มันทำยังไง มันใช้วิธีการอ้าปากเหรอหรือว่ามันหุบ
อ้าปกติ
แบบ เออ ก็งงอยู่เนี่ยว่าทำไม่ได้เลย
แต่แรงมาจากท้อง
เออ